วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของคุณทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์ แต่เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ อี พี อี พี ละ สาม นักกษัตริย์นะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงนักกษัตริย์คนที่เกิดในปีเถาะมะโรงมะเส็ง บางคนเอ๊ะหมอกฤษณ์เคยทำนายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ นั่นเป็นการทำนายตามตำราไทยตำราจีน และก็ตำราอินเดียนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาทำนายเจาะลึกดวงชะตาของท่านด้วยศาสตร์ทางโหราศาสตร์และศาสตร์ของเลขศาสตร์ทางยุโรปรวมกันเลยครับพร้อมวิธีเสริมดวงและเลขมงคลประจำตัวของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าคลิปนี้มีความละเอียดแม่นยำมี สี่ อี พี ด้วยกันฝากติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับช่วงนี้ Subscribe นี้ขึ้นน้อยนะฮะหมดกำลังใจนิดนึงนะครับยังไงฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับฝากกดแชร์กับ kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากๆครับกดตอนนี้เลยนะฮะกดหนึ่งแชร์ขอให้ท่านร่ำรวยครับกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกดสามแชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีและที่สำคัญนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบใน kritconfirm นะครับฝากกดดาวให้ kritconfirm จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่ายเป็นนักกษัตริย์ปีที่สี่นะฮะตามตำราท่านว่าจะเป็นคนขี้สงสัยกังขานะครับมีจริตกริยาหวาดระแวงอยู่เป็นนิดนะครับเป็นนักคิดนักเขียนสติปัญญาดีจะมีชื่อเด่นดังทางวิชาการแต่ขาดการอุปถัมภ์เอาใจใส่นะครับจึงไม่มีใครเอาใจใส่ดูแลกลายเป็นโรคขาดความรักอยู่เสมอนะครับบางคนอาจเจอปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าเข้ารุมเร้านะครับชอบเอาปมด้อยของตัวเองมาพูดมาเล่าให้ชาวบ้านฟังชอบแสดงความถดถอยพลอยทำจิตใจให้เป็นคนที่เจ้าทิฏฐินะครับคนที่เกิดในปีเถาะเป็นคนมีความคิดดื้อรั้นครับตรงนี้ต้องปรับปรุงกันใหม่นะครับให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆมากๆอย่ามองโลกในแง่ร้ายอย่าจำอดีตที่ผิดหวังอย่าคิดว่าอดีตจะต้องเป็นอนาคตเสมอไปนะต้องหัดปล่อยวางแล้วก็ลืมมันไปว่างตรงนี้จะดีนะครับแล้วคุณเองต้องหมั่นบอกกับตัวเองตลอดว่าคุณเป็นคนเก่งต้องเด่นดังต้องเด่นดีต้องชี้ให้ผู้อื่นเห็นจุดเด่นในตัวของคุณเองเสมออนาคตคุณจึงจะดีนะครับแต่คนเกิดปีนี้มีข้อเสียนะครับจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์มีอารมณ์เป็นโทสะจริตต้องฝึกฝนจิตใจให้มีความเมตตากรุณาอยู่เสมอจึงจะไม่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าหรือโรคใดๆเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับต้องลดทิฐิลงให้มากเข้าไว้นะครับแต่ถ้ามองโดยรวมทั่วไปคนที่เกิดในปีเถาะจะเป็นคนที่ใช้วาทศิลป์ได้ดีพูดจูงใจคนได้ง่ายถ้าเป็นนักวิชาการจะเด่นดังกว่าใครเพื่อนเลยนะครับตามดาวนักกษัตริย์ปีเกิดปีเถาะเนี่ยเป็นเลขสี่เมื่อเอาปีนักกษัตริย์มาผสมกับดาวพฤหัสบดีจะได้เลขห้าก็จะเป็นสี่ ห้านะครับบอกว่าเป็นคนที่มีมันสมองสติปัญญาดีแล้วก็มีความรู้สูงเป็นครูบาอาจารย์ได้แต่เลขห้าเป็นเลขที่แรงอยู่ในเรือนราศีมีนนะครับเพราะปีเถาะนั้นอยู่สถิตในราศีมีนเพราะฉะนั้นก็มีดาวเจ้าเรือนเป็นเลขห้านะครับเพราะนั้นเนี่ยดินบวกน้ำทำให้ชะตามีสติปัญญาเก่งกล้านะครับแต่ขณะเดียวกันครับด้วยอำนาจของดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียวนะครับทำให้คนที่เกิดในปีเถาะติดจะมีนิสัยดื้อรั้นชอบโต้แย้งกับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เลยไม่ค่อยชอบใจ กลายเป็นคนที่มีศัตรูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จึงขาดที่พึ่งพิงที่ดีขาดแรงสนับสนุนครับที่ดาวพฤหัสบดีคือธาตุน้ำราศีมีนคือธาตุน้ำรวมกันเป็นน้ำที่วนน้ำเชี่ยวน้ำไหลแรงชีวิตจึงขาดแรงหนุนครับเพราะน้ำบ่าไหลแรงไม่มีประโยชน์อันใดมีแต่ทำลายนะครับอันจะเกิดจากทิฏฐิของตนเองควรปรับปรุงบังคับใจตัวเองให้นิ่งไม่โต้แย้งหากเป็นนักฟังที่ดีจะมีประโยชน์แก่ตัวคุณมากดังสุภาษิตที่ว่าฟังดีๆย่อมเกิดปัญญานะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นมะกรูดหรือขนุนเอาไว้นะฮะชีวิตคุณจะได้รุ่งเรืองนะครับนักษัตริย์ต่อมาเลยนะฮะคือคนที่เกิดในปีมะโรงคือปีงูใหญ่บางคนก็ว่าปีพญานาคถ้าเป็นจีนเขาก็ว่าปีมังกรเป็นนักษัตริย์ที่ห้าครับตามตำราเขาว่าจะเป็นคนค่อนข้างดุปากร้ายใจดีครับเป็นคนที่ในชีวิตจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงได้รับการยกย่องจากคนทั่วไปครับเป็นคนที่คิดฝันทำอะไรก็ฝันไว้สูงหวังไว้สูงแต่ไม่ค่อยเอาใจใส่ในเรื่องของการงานการศึกษาครับทั้งที่เป็นคนมีสติปัญญาดีถ้าไม่มีคนมาคอยบังคับเอาใจใส่จะตามใจตัวเองเป็นใหญ่เลยนะครับทำอะไรก็นึกถึงแต่ตนเองแต่ถ้าได้ร่ำเรียนศึกษาอย่างจริงจังจะเด่นดังเป็นคนเก่งของสังคมถ้าได้เป็นครูจะเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาล้นประเทศเลยนะครับคนที่เกิดปีมะโรงในช่วงปฐมวัยจะมีนิสัยหยิบหย่งกลายเป็นคนเกียจค้านเก่งกาจในเรื่องการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะครับเป็นคนฝันเฟื่องเรื่องวิมานในอากาศเป็นคนที่ตั้งความหวังไว้สูงบางครั้งก็ทำสำเร็จบางครั้งก็เลื่อนลอยเพราะไม่ค่อยตั้งใจทำจริงเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นดีแต่พอเจออุปสรรคก็มักที่จะท้องง่ายนะครับตามดวงนักษัตริย์มีสัญลักษณ์เป็นเลขห้าคือธาตุดินแต่เป็นดินดานดินแข็งครับทำให้มีทิฐิแรงเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่มีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราศีเมษซึ่งเป็นเรือนอังคารรวมกันได้เป็นดาวห้า สามครับเป็นดาวคู่สมพลมีกำลังมากนะครับถ้าจับทำอะไรโดยเอาใจใส่แบบจริงจังจะได้รับความสำเร็จอย่างงดงามนะครับถึงไม่ได้เรียนก็มีทักษะทางด้านการค้าขายขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเขานะครับถ้าทำจริงได้ก็จะร่ำรวยได้อย่างแน่นอนและในที่สุดก็จะสามารถหาเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่ตนเองได้นะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นมะนาวส้มโอหรือส้มเขียวหวานเพราะไม้ถูกโฉลกครับจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนะฮะเป็นปีนักษัตริย์ที่หกเป็นคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัวปานีตนะฮะมีทิฐิในความหล่อความสวยของตนอยู่ลึกๆนะครับถ้าเป็นผู้หญิงจะหยิ่งในความงามของตนเป็นคนขยันในการงานดีครับชอบสะสมสิ่งของและสมบัติเงินทองเป็นคนบ้าหอบฟางหรือว่าเป็นคนที่เก็บโน่นเก็บนี่บางทีของพังแล้วก็ยังเก็บอยู่ฮะเรียกได้ว่าเป็นคนขี้เก็บช่างเก็บเป็นคนพิถีพิถันในการใช้เงินจนกลายเป็นคนตนีถี่เหนียวในสายตาผู้อื่นนะครับเป็นคนหนักแน่นมีเหตุมีผลในอนาคตจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วมีบ้านมีช่องอยู่อย่างสบายเลยครับแต่จะมีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายโรคไตแล้วก็มักจะปวดเอวปวดหลังปวดตามข้อเข่าต้องรักษาตัวให้ดีนะครับเพราะเป็นโรคที่รักษายากเป็นคนรักพี่รักน้องครับถ้าเป็นชายจะมีภรรยามากกว่า หนึ่ง คนครับแต่ส่วนใหญ่จากสถิติคือประมาณ สาม คนต้องผ่านการใช้ชีวิตคู่อย่างนั้น หรืออาจจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าก็เป็นไปได้มากๆเลยทีเดียวนะครับคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับเป็นปีนักกษัตริย์ที่ หก อยู่ในราศีพฤษภเพราะฉะนั้นก็จะมีดาวศุกร์เรียกว่าศุกร์ชนศุกร์จึงได้เลข หกหก นะฮะเป็นดาวที่มีเหตุมีผลมากดูที่หน้าตาหล่อหรือสวยนะครับทำอะไรจะเน้นความสวยงามเป็นหลักคือสวยประณีตและใช้งานได้และเป็นคนทำอะไรทำจริงครับมีโอกาสรวยแต่ค่อนข้างไปในทางตนีที่สำคัญตนีกับตัวเองนะฮะแต่คนอื่นนี่บางทีใจป้ำให้เขายืมเงินยืมทองไปแล้วก็โดนเบี้ยวตลอดนะครับแต่ข้อดีก็คือเป็นคนที่เก็บเงินเก่งเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีอนาคตหรือตอนแก่สบายนะครับควรเสริมดวงด้วยการปลูกต้นกล้วยต้นขนุนชีวิตจะรุ่งเรืองสมหวังครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึกดวงชะตาของคุณนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้งเลขมงคลมีทั้งเคล็ดเสริมดวงมีทั้งชะตาวาสนาครับต้องบอกว่าตำรานี้นะครับเป็นตำราที่มาจากโหราศาสตร์และก็เลขศาสตร์ของทางฝั่งยุโรปซึ่งผมรวบรวมมาจากหลายๆตำราแล้วก็นำมาบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวที่คอนเฟิร์มในการที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านได้รู้และเข้าใจใน สิบสอง นักกษัตริย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านครับขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับอยากดูดูคอนเฟิร์มโทรที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ นะครับฝากอุดหนุนนาฬิกานำโชคกฤษคอนเฟิร์ม Watch ของผมด้วยครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า สิบ ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ